Con ใช่ไหมคะ continuous นะ
มันจะกำลังเกิดขึ้นในอนาคต
มันต้องเป็นเหตุการณ์ที่กำลัง
กำลังทำ
เกิดขึ้นในอนาคต อ่ะ หน้าตาเป็นยังไงคะ
ตา subject บวก อนาคต บวก be
บวกเลยนะคะลูก
be
อยู่ดีๆเป็น be อย่างเดียวเลยเหรอลูก ไม่มีอะไรอย่างอื่นตอนนี้เหรอคะ
Will be
ถูกต้อง ต้อง will be ทุกครั้งนะคะ will be แล้วไงต่อลูก
บวก verb เติม ing
เยี่ยมมาก แล้วไงอีก
บวก object
ไหนเราลองมายกตัวอย่างสิ
I will be
อือหือ
going to shopping
Going to shop going to shopping ไม่ได้ลูก
tomorrow.
going to ต้องเป็นถ้าไม่ verb ก็ noun verb ช่องหนึ่งลูก ไม่งั้นหนูต้องใช้คำว่า I will be shopping นะคะ
I will on
I will be shopping
tomorrow.
ต้องมีเวลาด้วยนะ ช่วงเวลาในอนาคตนะ
At 9 o'clock
เช้าหรือเย็นคะ
in the morning.
เยี่ยมมาก I'll be shopping tomorrow at 9 o'clock in the morning แปลว่าช่วง9โมงเช้าพรุ่งนี้จะกำลังช้อปปิ้งอยู่เลย เอาอีกสักประโยคหนึ่งดีกว่า
She will be going to school tomorrow at 10 o'clock in the morning.
At 10 ไอ้คำว่า going ตรงเนี้ยมันแปลว่าอะไรคะ
กำลังไป
กำลังไปนะคะ คือกำลังเดินทางนั่นเอง เก่งมาก ตบมือให้หนึ่งที